มาดูกันต่อคู่นี้ก็น่ารัก อเล็กกับเต้ยอ่ะ
อาเล็กกับเต้ยใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นคู่รักอันนี้เหมือนคู่รักสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเขาอุปการะช้างใช่ไหมคะขวัญเมืองด้วยกันล่าสุดเนี่ยก็จะไปเรียนต่อปริญญาโทคณะเดียวกันนะคะมหาวิทยาลัยเดียวกันคณะก็เดียวกันนะคะคือคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะอเล็กบอกว่าอยากเรียนนำไปต่อยอดธุรกิจนะคะอยากเรียนรู้เรื่องธรรมชาติที่ลงทุนร่วมกับเต้ยนะคะตอนนี้เนี่ยก็เปิดบริษัทชื่อว่า อี อี ซี Thailand นะคะก็จะพาเด็กๆพร้อมครอบครัวเนี่ยไปทำกิจกรรมกันในป่าเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะบริษัทก็เปิดมาสี่เดือนแล้ว feedback ดีมากเลยนะคะตั้งใจขยายใหญ่ขึ้นอเล็กบอกว่าธุรกิจเนี่ยจะสร้างอนาคตครอบครัวไปด้วยกันด้วย
อ่ะ
ฟังสัมภาษณ์ค่ะ
ไปฟังเสียงหน่อย
เราทำมาประมาณปีกว่าแล้วครับ แต่เรายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกใคร ในเวลาว่างของเราเรานั่งแต่งเราเราทำกันเอง ตอนแรกมีพนักงานกันสองคน คือผมกับเขา อี อี ซี ที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเราทำด้วยกันมา ช้างที่เราเลี้ยงเราทำด้วยกันมาเอ่อสิ่งพวกนี้มันทำให้เรา ต้องเจอกันบ่อยๆ ต้องต้องคุยกันบ่อยๆทำให้เรามองอยู่กันได้มาถึงขนาดนี้ อนาคตก็ก็ก็โอเค ก็ไปได้เรื่อยๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่มันจะเป็นไปยังไงก็แล้วแต่เราทั้งคู่ก็จะมีบทบาทกับบริษัทนี้ไปตลอดชีวิตจนกว่า อี อี ซี จะมีชีวิตอยู่นะครับ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำมากๆครับ
นั่นแหละฮะอ่ะก็ยินดีด้วยเช่นเดียวกันธุรกิจใหม่นะครับ
ค่ะ ใช่
และความรักก็น่ารักน่าดู
เนาะสร้างอนาคตไปด้วยกัน
อ่ะ